ก็ พวกเราสัมมาบัณฑิตทุกท่านนะครับตอนนี้6 โมงตรงนะครับ พร้อมใจกันกราบนมัสการพ่อครูพร้อมๆกันนะครับ กราบครับ
การครับพ่อครู
นมัสการครับ
อ้าวสาธุ
ครับนมัสการนะครับผมกล้าเป็นรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับพ่อครูครับ
อ้าว
ตัวไปเลยวะ
ครับ ก็วันนี้เป็นวันโพธิบูชากตัญญู
ปิดไม่
วันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้พวกสัมมาบัณฑิตก็ไปมีกิจกรรม ตามแต่ละพุทธฐานต่างๆกันนะครับ มันเป็น คุณมันเป็นประโยชน์และเป็นความกตัญญูต่อพ่อครูในวันนี้นะครับ ก็รายการหลักๆก็มีแจกส่งบุญแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละพุทธสถานนะครับ ช่วงเย็นวันนี้ก็เลยขอโอกาสพบกับพ่อครูนะครับปกติเราจะไปที่บ้านราชกันแต่วันนี้ ปีนี้ไปไม่ได้ก็เลยขอโอกาสซูมทางนี้แล้วกันนะครับ แต่การหลักๆวันนี้ก็มี ช่วงต้นเดี๋ยวผมจะกล่าวรายงาน กิจกรรมของกลุ่มในรอบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีตัวแทนสมาบัณฑิตซักถามปัญหาพ่อครู นะครับแล้วก็ ตอนหลังก็มีตัวแทนกล่าวมอบกระดาษชำระหนี้แล้วก็สรุปปิดท้ายพ่อครูก็ให้โอวาทนะครับ
อ้าว
ครับ ช่วงต้นพ่อครูมีอะไรทักทายพวกเราสักนิดหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านรายงาน กิจกรรมของสัมมาบัณฑิตในปีที่ผ่านมาให้พ่อครูทราบครับ นิมนต์พ่อครูทักทายเบื้องต้นก่อนสักเล็กน้อยครับนมัสการครับ
อ้าว ทักทายก็คือ เราได้ผ่าน ความรู้ที่อาตมายืนยันว่า เป็นความรู้ ขั้นโลกุตระของพระพุทธเจ้า พวกเราก็ได้สัมผัสได้ผ่านได้เรียนรู้ไประดับหนึ่งกัน ทุกคนแล้ว มารู้สึกว่าเราได้มีภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันที่เราจะอยู่กับโลกเขา อย่างไร ภูมิคุ้มกันที่เราอยู่กับโลกเขาเนี่ย แล้วเราก็ไปต่อสู้ เป็นชีวิตปกติสามัญเหมือนคนทั่วไป ไม่ได้อยู่ใน ชุมชน บวรของ ชาวอโศกเขาที่เป็นแหล่งเป็นอะไรเราก็ไปเป็นสัตว์เป็นส่วนตัวของเราอยู่กับโลกเขา มารู้สึกว่า มันมีจริงไหมโลกุตรธรรมภูมิโลกุตรธรรม ที่มันสามารถที่จะรู้เท่าทัน แม้แต่อบายมุข ความเป็นอบายมุขคืออย่างไร เรายังอ่อนแออยู่กับมันไหมแค่ไหน หรือความเป็นกาม จัดจ้าน ความเป็นการที่ ไม่ถึงจัดจ้านลงมา หรือความเป็นรูปธรรมความเป็นกามในรูปของลาภ ในรูปของลาภยศสรรเสริญ โลกธรรมพวกนี้ต่างๆ มันมีจริงไหมเราได้ผ่านมาแล้วได้ศึกษาแล้วแล้วเราก็ได้มาใช้กับชีวิตของเราจริงๆว่าเรามีอยู่พอสมควรด้วยมีพอได้เลย ไม่ได้ทุกข์จับทุกข์หนักทุกข์หนาหรือว่าไปถูก อำนาจของโลก เขาครอบงำเหมือนกับทางโลกโลกหัวปักหัวปั๊ม ไม่โง่ไม่เงยเลย อย่างเงี้ย ตอบได้ไหมว่ามันมีไหม
ครับท่านใดจะตอบพ่อครูครับเชิญได้เลยนะครับ
เอางี้ดีกว่า
ครับ
เอางี้ดีกว่า ใครว่ามี
ครับ
ลองยกมือขึ้นดิ มีได้จริงมี เห็นสภาพนั้นจริงเลยว่าสภาพโลกุตรธรรม ธรรมที่มันสามารถที่จะรู้จัก โลกเท่าทันโลก โลกีและเราก็พอ มีคุณธรรม ที่เป็นโลกุตรธรรมนี่บ้างอยู่แล้วไม่มากก็น้อย มันรู้นะในตัวเรามีปฏิภาณปัญญารู้ว่ามัน โลกุตรธรรมเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็จะ เหมือนกับคนชาวโลกเขาทั่วไปเลยหน้าดำคร่ำเครียด ไม่มียอมไม่มีอะไรเหมือนทักษิณเหมือนอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่เราหลุดพ้นน้อยหรือมากก็แล้วแต่จริงไหมมีจริงไหม สัมผัสได้ไหม
ครับถ้ามีพ่อครูให้ช่วยยกมือให้พ่อครูดูหน้าจอ
ถ้ามีไหมใครมีใครรู้สึกว่ามียกมือดิ
โอเคนะครับ
รู้สึกว่าทุกคนได้จริงอ่ะแสดงว่าใช้ได้ใช้ได้
ครับ
ซึ่งอาตมาเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นนะ เท่าที่อาตมาได้สอนมา50
ครับ
กว่าปีเนี่ย แม้พระคุณจะ เป็นทิศไปแล้วก็ตามก็ ได้เชื่อหรือยังติดตามอยู่บ้างไม่ได้หมายความว่าเราทิ้งหนีห่างไปไกลเลยทีเดียว มันต้องได้มั่งแหละเนาะไม่มากก็น้อย
ครับ ครับขอบคุณพ่อครูมากนะครับเบื้องต้นทักทายไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว